มันอยู่ที่ไฟแบตเตอรี่อ่ะ มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็คือเราตั้งลมได้นานแค่ไหนก็เห็นแค่นั้นแหละแวบมันไม่รู้หน้าใครเป็นหน้าใครมันอะไรกันนะหายไปแล้ว บางทีมันจะเกิดขึ้นเองมันเราเกิดขึ้นแล้วโดยธรรมชาติเราไม่รู้คือมาทางหางตา มันจะแวบหางตา ก็ใครเคยเป็นมั่ง เป็นแสงแป๊บขึ้นหางตาเนี่ยนะแต่เราไม่ทันเราแต่มันเกิดจากตอนทำนั่นแหละใจเราน่ะลงไปตั้งแล้วนะแต่เราเอาไว้ตรงที่นั้นไม่ได้ วางไม่ได้ การที่วางหรือตั้งไว้เนี่ยเขาเรียกว่าทรง เขาเรียกว่าทรง คือธรรมนั่นน่ะ ธรรมน่ะธรรมะเนี่ยแปลว่าทรงไว้ ใครทำได้นานกว่ากันคนนั้นก็จะรู้มากไปเรื่อยๆ แต่อย่าคิดนะว่าแค่เสี้ยววินาทีที่มันติ๊กติ๊กเนี่ยโอ้โหมันยังก็คืนก็วัน หรือเป็นปีเป็นชาตินะ ยกตัวอย่างง่ายๆเรานอนหลับแล้วเราฝัน แค่ไม่ถึงคืนนะไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยวึบไปเนี่ยโอ้โหมันตั้งเด็กจนโตจนกระทั่งแก่เลยนะ สังเกตไหมอ่ะ แต่เราบอกว่ามันคือความฝัน เราพิสูจน์ไม่ได้แต่อันนี้เราบังคับได้วิธีการ ตรวจสอบว่ามันจริงหรือไม่อย่าเพิ่งไปไกลนะเอาสักประมาณตีซะว่า50 ปี100 ปีอะไรเงี้ยเสร็จแล้วจด ตอนแรกๆอาจจะเพ้อ ใหม่ๆมันจะเพ้อไปหรือเปล่าจดเสร็จแล้วไปค้น นะหอสมุดแห่งชาติไปชักพือพวกนี้ทำอยู่ เขียนประวัติศาสตร์เขียนในพวกตำราเนี่ย จะไปหาใครอ่ะ เราจะรู้ได้ยังไง ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอกว่าจริงไม่จริงต้องตรวจสอบย้อนกลับ ของจริงมันต้องคอเช็คได้ตรวจสอบได้นี่แหละเราตรวจสอบ เมื่อทำใกล้ๆไกลๆได้แล้วเราก็ตรวจเรื่องของบุญของเรา อยู่ที่อธิษฐานตอนที่เราตั้งอย่างที่หนึ่งมันจะเป็นอยู่แล้วลองก็ได้เอาไม่ต้องไปนั่งทำแบบประมาณโยปัญญาหรอกอ่ะหลับตาแล้วกันเนี่ยตั้งใจไว้เฉยเนี่ยเดี๋ยวก็หน้ามืด หน้าเหมือนกับหน้ามืดแต่มันจะเป็นแสงว่างของมันอยู่แล้ว อันไหนว่างตรงนั้นน่ะจำให้ได้แต่สำหรับพระเนี่ยโชคดี เพราะว่าท่านจะไปเรียนท่านไปเรียนกสิณ ไอ้กสิณก็มีไว้สำหรับอย่างนี้แหละเพราะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวอร์มโฮ เป็นช่องของเวลา ที่จะผ่านเข้าไปได้แต่ต้องใช้ความไวพระพุทธองค์จึงสอนให้เรากายวาจาใจรวมเป็นหนึ่งให้ความรวดเร็วเขาเรียกวาระจิตเดียว แต่ไอ้วาระจิตเดียวเนี่ยเราตั้งอยู่ได้นานแค่ไหนล่ะ เขาเรียกตรงนี้ว่าวิหารธรรม วิหารธรรม หนึ่งวินาที แค่เราไปอยู่ตรงนั้นแต่เวลามันต่างกัน ไอ้การเวลาต่างกันน่ะเทียบง่ายๆในพระไตรปิฎกก็มีในวิธีการไปอย่างเนี้ย แบบลักษณะนี้แต่ว่าของพระในพระไตรปิฎกจะเป็นไปทั้งกายสังขารเลยนะเขาเรียกละหุกายะเนี่ยก็คือพระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยทุกเย็นของมนุษย์นะ ทุกเวลาเย็นของมนุษย์โลกแต่ไปเฝ้าที่ไหนที่ดาวดึงส์ดาวดึงส์1วันดาวดึงส์เนี่ยพระเจ้าเทศ1วันดาวดึงส์ เช้าเย็น พระสารีบุตรขึ้นไปเฝ้า เวลานั้น1วันของครึ่งวันตีเท่าครึ่งวันก็50ปีถูกไหม แล้วทุกวันท่านเทศ3เดือนเอา50ปีคูณ3เดือนเท่าไหร่ แล้วเป็นเวลามนุษย์เท่าไหร่ นี่ไงเวลามันจึงไม่มี แล้วเอาเทียบเวลามนุษย์นะพระเจ้าจะเป็นอ้าปากพูดเลยอ่ะพระสารีบุตรโผล่อีกละใช่ไหมล่ะนี่ไงคือลักษณะของการเวลาเนี่ยมันแปลกเวลามันจะหยุด ใครที่ปฏิบัติไปบ้างแล้ว2เดือนเนี่ยจะรู้1อาการที่เกิดขึ้น หลายๆคนรู้อยู่แล้ว คือวันหนึ่งเนี่ยของคนอื่นทำไมมันเนิ่นนานเหลือเกินของเราปั๊บเฮ้ยทำงานได้นิดโอ้โห หมดไปอีกวันละ ใช่ไหมหรือว่างานเร่งๆงานทั้ง10อย่างโอ้โหสงสัยเซ็นหนังสือไม่ทันปรากฏว่าเซ็นหนังสือเสร็จไปแล้วที่เราทำงานทั้ง2วันแต่เราทำเสร็จภายใน1ชั่วโมงเอ๊ะ เสร็จแล้วเอ๊ะยังไม่นั่นอยู่ยังมีเวลาเหลือทำอย่างอื่นได้อีกเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยที่ปฏิบัติจะได้ benefit ได้ เขาเรียกอะไร benefit อานิสงส์นะอานิสงส์ตรงนี้คือเวลา เราจะมีเวลา extra เลย ทุกคนอันนี้มาตรฐานดูได้วิธีการสังเกตอีกอย่างที่เป็นรูปธรรมก็คือ เวลาเราทำไปจะมีแรงกระตุ้นให้เราเนี่ยเหลือเอานาฬิกาดิจิตนะที่เป็นตัวเลขวางไว้ใกล้ๆแต่ไม่ต้องไปมองมันตลอดเวลานะ พอมันมีความรู้สึกปุ๊บเดี๋ยวไปดูเลย555 333 000 111จะเป็นเลขเดียวกันเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้โดยแท้ แล้วลองดูได้เลยไอ้สิ่งที่เราทำอย่างเนี้ย ความคิดที่เราเคยคิดไม่ออก ไม่รู้มันเป็นอยู่ที่ไหน พลึดได้เลยพลึดได้เลยแล้วเราก็จะมา ถามเลยแม่แต่ก่อนนะมันความคิดอันนี้มันไปอยู่ที่ไหน ใช่ไหมนี่แหละคือลักษณะเหมือนกัน อันเดียวกันนี่แหละที่เราฝึกเนี่ยขึ้นเราแม้ว่าเราจะตั้งแค่ได้ครึ่งวินาทีก็ตามแต่เราผ่านธาตุต่างๆขึ้นไปจากปฐวีธาตุ นั่นคือการเดินที่ถูกต้องทำที่ถูกต้องเพราะฉะนั้น เราจึงได้อะไรได้อนุโมทนาจากอารักขเทวตาคือเทวดาผู้ดูแล ผู้ปฏิบัติชอบเพราะทางที่เราปฏิบัติมีพระนิพพานเป็นที่สุดมีธรรมนิยามเป็นที่ตั้ง เราอยู่ในโพธิปักขิยธรรมทำด้วยมนสิการคือทำด้วยใจเพราะกว่าจะถึงตรงนี้เนี่ยต้องกายวาจาใจรวมเป็นหนึ่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติเลยที่สตังค์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันไหลเข้ามาเข้ามาจนกระทั่งที่ว่าจะใช้ไม่ทันมีบางคนมีตัวอย่างแต่ไม่เอ่ยชื่อ จากที่มันไม่มีเลยนะจะฆ่าตัวตายนะ โดนคอลเลกชันจี้เนี่ย รถก็ต้องถอดล้อเปลี่ยนสีทุกวันนี้ใช้เงินไม่ทัน ใช้เวลา15วันในการฝึก คือทุกอย่างเนี่ยเรามีตัวกล้าท้าว่ามันทำได้จริง มันเป็นของจริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านฟิสิกส์หรือทางด้านของกายภาพหรือทางด้านของพุทธศาสนามันคืออันเดียวกันความไวของใจเนี่ยมันไวมากที่จะผ่านทะลุช่วงของเวลาไปเพราะเวลามันไม่มี อดีตปัจจุบันอนาคตมันคืออันเดียวกันคือผลของมัน ถามว่าอานิสงส์ทำไมเราได้เยอะนะ ร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้นสมองเราก็ปลอดโปร่งเพราะทางการแพทย์เนี่ยลมที่เราตั้งเฉยๆเนี่ยมันจะหาที่ออกอยู่ มันก็จะออกตามเส้นที่ไม่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะเส้นใหญ่เส้นเล็กของเส้นประสาทเส้นเลือดเนี่ยที่มันมีคอเลสเตอรอลหรือตะกรันเนี่ย อายุ30ปีคือท่อน้ำไม่ได้ใช้มา30ปีก็เป็นเมือกเป็นตะกรันก็เป็นคอเลสเตอรอล ถ้าเป็นในสมองก็จะกลายเป็นอะไรอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมสมาธิสั้นมันก็จะถูกลมเนี่ยที่เป็น bubble ไล่ออกไปหมด มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วต้องฉลาดขึ้นกว่าเดิมเราถึงบอกทำไปแล้วเอ๊ะทำไมมันรู้สึกมันสู้บนหัวเหมือนกับเส้นผมเนี่ยมันตั้งอยู่บนหัวนึกออกไหมเหมือนกับขนหัวลุกอ่ะ และสองเหงื่อออก ตามขุมขนเพราะฉะนั้นไปดูเลยไม่ได้ไปทำ skincare ผิวคุณเนี่ยจะเกลี้ยงเลยเนียน อันนี้เป็นมาตรฐาน ขี้กากขี้เกลื่อนไม่เป็น สิวไม่เกิด ไม่มีเด็ดขาดอันนี้เรื่องจริงคนที่เป็นแบบหน้าเขาตังหายเองไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไป baby face อันนี้เรื่องจริงทดสอบดูได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมาจากภายในเพราะเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยมันมีชีวิตมันถูกกระตุ้น นี่คือความจริงมันเป็นไฟฟ้า นี่พูดตามหลักฟิสิกส์นะเพราะฉะนั้นไอ้ผลที่ได้นี่คือได้ของกายภาพแต่ทางด้านของ material ที่เราจะได้มาเป็นผลเนี่ยจาก อารักขเทวตาอนุโมทนาก็ตามมันจะเป็นลักษณะของสิ่งที่ทำให้เราไม่เป็นทุกข์ ถามว่าทำไมถึงได้เยอะ ที่จริงมันเป็นปกตินะที่ได้เยอะคุณปลูกต้นไม้คุณได้อะไรได้ร่ม ปลูกต้นมะม่วงได้ร่มละ พอได้ร่มแล้วได้อะไรกินได้กินอีก ใช่ป่ะ มันต่อเนื่องกันได้กินเสร็จแล้วเหลือจากกินไปไหนเอาไปขายอีกก็จากไอ้เมล็ดอันเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นผลที่มันเกิดคือตรงนี้ สำคัญที่สุดคือตอนที่เรา1 2 3 4 5ฐานที่1แล้วเราจะขึ้นไปใช่ไหมเพราะมันต้องนึกหน่อยมันจะเพราะเราต้องนึกเอาขึ้นไปในขณะที่นึกขึ้นไปเนี่ยจุดเป้าหมายที่เราจะขึ้นไปเนี่ยไปหนึ่ง ดูที่ตรงปฐวีธาตุจะขึ้นไปสู่อากาศธาตุข้างบนเนี่ยคุณจะไปเพื่ออะไร เอาให้แน่ จะไปดูบุญก็ดูบุญ จะไปดูเรื่องประวัติศาสตร์ก็ไปดูประวัติศาสตร์ จะไปดูอะไรก็นึกเอามันนึกเอาไงโยม มันต้องเข้ามาธรรมดาก่อน มันต้องกลับมาเป็นตัวเราเองก่อน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดออกไป
มันไม่ใช่แต่อดีต
อะไรนะ
มันไม่ใช่แต่อดีต
แล้วแต่เราสิ แล้วแต่เรา อนาคตมันของง่าย อดีตน่ะไปไม่ได้ง่ายหรอกนะโยมเพราะคนจะกลัว เดี๋ยวทำแล้วรู้ สิ่งที่คนกลัวที่สุดคือกลัวอดีต ไม่มีใครหรอกนินทาอนาคต มีไหม นินทาอนาคตไม่มี มันเป็นธรรมชาติที่อยู่ใน subconscious ของคนกลัวอดีตตัวเอง แล้วก็คิดถึงอนาคตไอ้ที่เราหมดเปลืองไปเนี่ยเพราะอนาคตกันทั้งนั้นแหละ คิดว่าข้างหน้าจะดีเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยยังไงมันก็ได้อยู่แล้วแต่อดีตสิ เพื่ออะไรเพื่อไปปรับปรุงตัวเราเองนี่แหละก็คือวิธีการ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยอานิสงส์มันเยอะตรงอัปปมัญญาตรงนั้นแล้วแผ่เมตตาได้แล้วเราจะได้รู้ว่า เมื่อเราตอนที่มรณานุสติใกล้จะตายเนี่ย ใจเราเนี่ยจะนิ่งนะ เราก็จะรู้จักชีวิตของคนอื่นเสร็จแล้วเนี่ยคนเราถ้ารู้อีกนาทีจะตายถามว่ามันอยากจะทำชั่วไหม ไปหาหมอหมอบอกคุณเนี่ยอีกนาทีเดียวอีกชั่วโมงเดียวตายมีเวลาแค่นั้นนะอยากจะทำอะไรก็ทำซะ ถามจริงมันจะไปค้ายาไหม หรือว่าโทรศัพท์นี่รีบส่งยาด่วนเลยนะฉันมีเวลาชั่วโมงเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้
รีบทำด่วนเลยนะ รีบส่ง
เอาใช่ไม่ใช่เร็วรีบเอายามาเลยนะเนี่ยจะเสร็จแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไง
ขอชิมครั้งสุดท้าย
ใช่ป่ะขอเร็วครั้งสุดท้ายอะไรอย่างว่านะเร็วจุดสุดท้ายมันไม่มีไงเพราะฉะนั้นนี่แหละกุศลของการฝึกมรณานุสติคนที่ฝึกแล้วทำลักษณะนี้ จะไม่มีการทำชั่วอีกเลย และลองดูนะไอ้ที่คนกินเจมีสองชนิดกินเจแฟชั่น กับกินเจเพราะว่า มันกินไม่ได้ เนื้อ ปฏิบัติไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งผ่านไปลักษณะนี้นะมรณานุสตินะคุณตักลงไปในเนื้อหมูเนี่ยเห็นหน้ามันเลยนะ แล้วกินไม่ได้ต้องเอาไปเททิ้งเลย ไก่หมูอะไรพวกเนี้ยสุดท้ายต้องเห็ด หมดท่าไม่รู้จะทำยังไงพยายามตั้งใจนะโยมก็ไม่ได้ว่าแล้วอ่ะคนที่เขากินเป็นลักษณะนั้นอ่ะกลัวจะผอมกลัวจะขาดอาหารไปเอา ก็ลูกน้องไงหมาเป็นหลัก จะเกิดขึ้นเอง มันเป็นเองก็ไม่รู้เพราะอะไรลองดูได้อันนี้เราท้าทดสอบไงไม่ใช่ประเภทโรคจิตนะหรือจิตฟั่นเฟือนะ ลองตายดูแล้วจะรู้ มันจะเห็นขึ้นมาเลยเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเมื่อเราได้รับซิมโทรศัพท์มามันยังไม่ได้มีเบอร์เนี่ยเราก็ให้มาเบอร์เดียวเนี่ย คุณกดยังไงมันก็ไม่ออกไม่ได้เติมเงินแต่พอเราเติมเงินเข้าไปคือแบตเตอรี่คือเราฝึกสมาธิ กดเลข มันก็ต้องเรียงเลข3 6 7 4 2 1แต่376มันก็ไม่ใช่ละ ถูกไหมนั่นแหละก็คือการปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติตามขั้นตอนมันเป็นไปเอง แต่มันต้องตามนั้นน่ะ เลข10ตัวลองกดสับกันก็ไม่ใช่แล้วถูกไม่ถูก นี่แค่เลขอ่ะนั่นแหละการปฏิบัติเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ตรงส่วนอื่นน่ะมันก็เป็นอานิสงส์ไปฝึกเอาเองแต่ว่าที่สัญญาไว้จะบอกตรงเนี้ยมันไม่ยากไงเพราะยังไงยังไงมันก็ต้องออกจมูกอยู่แล้วใช่ไหม ฟืดขึ้นไปเนี่ยโอ้โห ไหนๆจะนั่นละก็ตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่จะตายก็ลมหายใจจะออกใช่ไหมล่ะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง และตรงนี้แหละสุดท้ายของมันก็ถือว่าเมื่อลมหายใจจะสิ้นสุดในลมหายใจของเราตอนจะตายเนี่ย เราจะไปไหนเราจึงเลือกเอาได้ไง เพราะเราฝึก เพราะเราฝึก ถ้าเราไม่ฝึก เรียบร้อย ถ้าใครตายแล้วมาบอกด้วยว่าฉันไม่ได้ฝึกแต่ฉันไปดีช่วยมาบอกด้วย นะ มันก็ยังไม่มีใครมาบอกได้ใช่ไหมล่ะ แล้วเราไม่ฝึกแล้วเราถามว่าเพราะฉันยังไม่เคยตายแล้วจะไม่ตายเลย แต่ที่ทำกันเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อที่จะไปรอตาย แต่ทำเพื่อที่ว่ายังไม่ตายเนี่ยอยู่ยังไงจะสบาย และไม่ต้องลำบากเมื่อชาติแต่แล้วมา นึกออกไหม นี่คือลักษณะของมันและใครที่เรียนหนังสือใครที่อยากจะก้าวหน้า จัดการเลยตรงหมายเลขหนึ่ง ถ้าใครเป็นความอานิสงส์สุดท้าย ของสุดท้ายก็คือว่าอานิสงส์สำหรับรักษาโรคในจุดนี้นะ ถ้าสมมติว่าป่วยเป็นโรคใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะมะเร็ง มะเร็งนี่กล้าพูดกัน 100% เพราะมารักษาด้วยตัวเอง รักษามาแล้วรักษาให้เขาไม่ใช่ตัวฉันเป็นรักษาให้เขาด้วยตัวเอง ที่ซานดิเอโกฝรั่งงง ขนาดเข้าไปสแกนทั้งตัวเนี่ยเข้าขนาดพันขนาดกำปั้นเนี่ยแล้วเจาะทะลุแทงคอเนี่ยไปที่ไหนเสมหะเน่าเหม็นหึงเลยใช้ไอ้กระดาษทิชชู่ปากไว้ แล้วก็ใส่ชูนะ ก็หมอที่ซานดิเอโกเขาบอกว่าเหลือเวลา15 วันตายแน่นอนมาหาเราบอกว่าไม่ตายหรอก ไม่เกี่ยวตายเรื่องของเวลาเวลาเปลี่ยนได้ก็ดึงถ่านออกก็สินาฬิกาลองดูอยู่ ดึงปลั๊กดึงถ่านออกก็หยุดละ